ไปดูโรงเรียนต้นแบบที่มีการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ มาใช้ในโรงเรียนจนได้รับรางวัลเลยทีเดียวค่ะ โรงเรียนเทศบาลสองอำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะ ก็ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ มาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการศึกษาภายในโรงเรียนค่ะ อย่างเช่นการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้นะคะ ปลูกเห็ด ปลูกมะเขือ ปลูกมะนาว แล้วก็ปลูกกล้วยค่ะ โดยเน้นไปที่กลุ่มนักเรียนที่อยู่ในระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก นะคะ ให้มีความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการส่งเสริมอาชีพ แนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมกับมีการสนองนโยบายกระทรวงศึกษาธิการในการขับเคลื่อนสถานศึกษาพอเพียงต้นแบบด้วยค่ะ ซึ่งกิจกรรมที่เขาทำนะคะ ก็อย่างเช่นให้นักเรียนเนี่ยปลูกผักสวนครัวที่ปลอดสารพิษ หรือว่าปลูกผักที่บริเวณตามรั้วโรงเรียนนะคะ แล้วก็สามารถนำไปปรุงอาหารได้จริง โดยเฉพาะอาหารกลางวันในโรงเรียนค่ะ ซึ่งโรงเรียนก็ส่งเสริมต่อไปนะคะ ก็ให้เด็กเหล่านั้นเนี่ยประยุกต์ไปใช้กับครอบครัวของตนเอง ซึ่งพอเขาเอาไปปลูกในพื้นที่บ้านของตนเองเนี่ยหนึ่งเลยสำคัญเขาไม่ต้องออกไปซื้อผักข้างนอกเพราะว่า
ค่ะ ลดรายจ่าย
ใช่ค่ะ สามารถเก็บผักได้ในพื้นที่บ้านของตัวเอง
อืม
พอลดรายจ่ายเนี่ยรายได้มันก็เพิ่มขึ้น
ค่ะ
นะคะ พอรายได้เพิ่มขึ้นเขาก็มีเงินในการที่จะนำมาบำรุงการศึกษาของตัวเอง เช่นพวก
ค่ะ
ซื้อชุดนักเรียน ซื้ออุปกรณ์การเรียน หรือว่าซื้อหนังสืออ่านเสริมก็ได้นะคะ
อาค่ะ
ทำให้โรงเรียนแห่งนี้ล่ะค่ะ ได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบด้านการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ระดับดีเยี่ยมของจังหวัดยะลาค่ะ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เรานำมาให้ชมกัน
ใช่ค่ะ เดี๋ยวนี้หลาย ๆ โรงเรียนก็ทำในรูปแบบนี้นะคะแต่ก็บอกว่าสิ่งที่นอกเหนือจากที่เด็ก
อืม
ๆ จะได้รับ ก็คือเรื่องของการฝึกเรื่องของอาชีพ แล้วที่สำคัญเด็ก
ค่ะ
ๆ เนี่ยไม่ขาดสารอาหารด้วยนะคะ
ค่ะ
มื้อกลางวันมีผักที่เด็ก ๆ ปลูกเองเนี่ยได้ปรุงรับประทานกันด้วย และที่สำคัญคือมันมีความอิ่มเอมใจ
อ่ะภูมิใจแง่
ผักปลูกเอง
นะคะ
ค่ะ